บาท อันนี้ขายส่ง ร้อยสิบบาท ได้กี่ภูอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ภู
ฮะ
สี่ภู
เหรอราคาเท่าไหร่
เก้าสิบ เก้าสิบบาทค่ะ
เก้าสิบใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเอาด้วยแหม
กระดกเหมือนกัน
ลองดูตัวนี้ ลองดูตัวนี้นะไอ้ที่ถือ กินได้ไหม
ค่ะเนื้อสวย ไม่นิ่มมากค่ะ
เหรอ
พอดีอ่ะ
เปิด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 ดูเนื้อ
มัน ไม่แข็งมากไม่นิ่มมาก
เปิดดูเนื้อหน่อย เธอลองจับดิ
เนื้อยังแห้งอยู่
ไหนเนื้อเนื้อเนื้อเป็นยังไงดูให้หน่อยดิ
นี่เห็นไหมยังแห้ง แต่มันแตกเฉยๆ มันร้อนไง
หรอนะนี่โลเท่าไหร่ฮะ
ร้อยห้าสิบครับ
ห้าสิบหมอนทอง
ครับผม
ร้อยห้าสิบมาเถอะ
ที่นี่ไหนจ๊ะ
ร้อยสี่สิบแปดสิบบาทอ่ะมันมีกองแล้วลองเดินดูอันนี้กลางอันนี้ยกเข่ง เล็ก ทุเรียน OFFAPP TaronTour สวัสดีครับ วันนี้พาป้าแอป มา ตลาดไทนะครับเจาะตลาดทุเรียนนะครับผม เทศกาลทุเรียนราชาผลไม้ไทยมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ลุงอ๊อฟก็ไปเจาะตลาดสี่มุมเมืองให้ท่าน ผู้ชมได้รับชมว่าทุเรียนราคาเท่าไหร่ นะ ตอนนี้มาเจาะตลาดทุเรียนตลาดไท ตลาดใหญ่อีกตลาดหนึ่งนะครับ ตลาดทุเรียนจะมีตลาดใหญ่สามตลาดตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทแล้วก็ตลาดพญาลา อันนี้ลุงอ๊อฟมาจากเจาะตลาดไทมา จะพาไปดูผลไม้ ราชาผลไม้ไทย ทุเรียนตลาดไทเป็นยังไงบ้างราคาเท่าไหร่แตกต่างจากตลาดสี่มุมเมืองไหม เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับผม กิโลหกสิบ ใช่น่าจะมีตำหนิ หนึ่งร้อยบาทครับ ร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบ นี่ครับดูนะฮะ อันนี้เขาแยกขายปลีกนะ ขายส่งน่าจะพอรู้แหละร้อยหกสิบบาท ร้อยยี่ แปดสิบบาท แปดสิบบาท แปดสิบบาทร้อยห้าสิบบาท ลองมาเลือกดู แปดสิบบาทหกสิบบาทก็มีนะแต่มีตำหนิ ร้อยสามสิบอ่ะโอ้ แปดสิบบาท ร้อยหกสิบ นี่ร้อยห้าสิบบาทอันนี้พันอะไร ฮะ หมอนทองเหรอ แปดสิบบาทร้อยห้าสิบ ตัวนี้ร้อยสี่สิบ
ยังไงโลละแปดสิบแต่กินเลย
ต้องดูลูกกลมๆหน่อยเถอะ
ที่นี่ไหนจ๊ะ
ร้อยสี่สิบแปดสิบบาทมันมีกองแล้วลองเดินดู ลองเดินดูข้างในอีกที
ข้างในจะน่าจะเป็น
เหรอ โลละร้อยเหรอ
ขอได้จ้า
แปดสิบบาทอันนี้พันอะไร
กระดุมทองจ้าแปดสิบบาทเลยพี่
กระดุมทอง
จ้า
เพราะเรากระดุมทองเราได้ยัง
จ้า
เหรอ
หมอนกินได้เลย
อันนี้ อันนี้อะไรหมอนทองเหรอ
จ้า
แปดสิบหมอนทอง เนื้อดีแปดสิบบาทได้ลองดู หมอนทองโลละร้อยเหรอ
อันนั้นนิ่มกว่า
หมอนทองโลละร้อย
นิ่มกว่าสองโลขีดอีกอ่ะ
ก็โลละร้อยก็โอเคนะหมอนทองระวังรถ
กรอบนอกจะประมาณนี้เพราะในมันนุ่ม
เออ
แต่ถ้ากดลงมันจะเป็นพอดี ใช่พรุ่งนี้ถึงจะนิ่มเหมือนพี่เขา
สุกหามอันนี้พวกนี้ขายส่ง ขายส่งขายปลีกกลางมีใช้กลางใช้ใหญ่ใช้เล็กเนี่ย เทียบเลยนะยาวไปถึงข้างในสุดเลยนะ อันนี้กลางอันนี้ยกเข่งอันนี้ขายส่ง เล็ก ทุเรียน
ทำได้ดูได้นะครับ
ทุเรียนทุเรียน ร้อยยี่สิบบาท
ได้คือได้เลยครับ
เดือนหน้าค่อยมาจ่าย
นี่โลเท่าไหร่ฮะ
ร้อยห้าสิบครับ
ห้าสิบหมอนทอง
ครับผม
ร้อยห้าสิบ ขายปลีกแยกให้นะ อันนี้ยกเข่งเธอ เขายกเข่ง ไม่มีแล้วเขายกเข่ง เหรอ เขายกเข่งขาย
อันนี้ปี
ปลีกอันอันนี้ส่ง เหรอ ปีกเหรอร้อยยี่เหรอ
อืม
อันนี้เท่าไหร่เล็กๆเนี่ย หมอนทองเหรอ ก็นี่ ก็นี่แปดสิบบาท ร้อยยี่เหรอ เหรออันนี้ร้อยสาม ร้อยสามสิบ
ได้ไหมครับ
สามสิบ ร้อยแปดบาทอ่ะเราดูลูกกลมๆหน่อยดิ กลมๆได้ไหมอ่ะ นะ ลองดูไหม ลองดูลูกนี้หน่อยพี่ อันนี้คือ
อันนี้ซุปพอดีค่ะ
ตกพอดีเหรอไม่นิ่มไม่นิ่มใช่ไหม
ค่ะ ไม่นิ่มมากค่ะ
เหรอ
พอดีอ่ะ
เปิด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 ดูเนื้อ
มัน ไม่แข็งมากไม่นิ่มมาก
เปิดดูเนื้อหน่อย ไหนขอดูหน่อยสิ ต้องถ่ายรูปไหม เธอลองจับดิ นิ่มไหม
ได้อยู่
ได้อยู่อ่ะลองชั่งดูดิ
อันนี้มันบาท
ร้อยยี่ อันนี้อะไร
สามร้อยเจ็ดสิบค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบบาท
ค่ะ กินไหมคะ
เกียรติเกียรติให้เกียรติ
ค่ะ
ไอ้ลูกเล็กเท่าไหร่เนี่ย มันมีตำหนิเหรอ
อันนั้นเป็นเบอร์แตกค่ะ
อ๋อ
แตกเฉยๆแต่ว่าเนื้อยัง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 แห้งอยู่ค่ะ
เหรอ
เนื้อยังแห้งอยู่
ไหนเนื้อเนื้อเนื้อเป็นยังไงดูให้หน่อยดิ
นี่เห็นไหมยังแห้ง แต่มันแตกเฉยๆมันร้อนไง
เหรอแล้วเขาดูเขาดูตัวแตกหน่อยอันนี้แปดสิบใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ได้กี่ภูอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ปู
ฮะ
สี่ปู
เหรอราคาเท่าไหร่
เก้าสิบ
เก้าสิบบาทค่ะ
เก้าสิบใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเอาด้วย
ค่ะ
ตั้งเลย เก้าสิบบาท
อันนี้ร้อยแปดสิบเก้าค่ะ
ร้อยแปดสิบ
ค่ะ ร้อยแปดสิบกับสามร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยแปดสิบสามร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม ร้อยแปดสิบสามร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม เท่าไหร่ละ ร้อยแปดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบ
บวกร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบกรีดเลยกรีดเลย
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ไม่มีนอนค่ะ ตรงนี้ไม่มีก็เนื้อก็ไม่มีได้ราคานี้ค่ะ
ในราคานี้นะ ก็น่าไม่เอาเลยเอาลูกเลยแต่ว่ากูมอง
อันนี้พันอะไร
มันไม่เข้าเนื้อ ข้างนอกเฉยๆ อันนั้นนกกระจิบค่ะ
นกกระจิบเหรอ
ค่ะ
อ่ะเอาแค่นี้แหละห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
จัดไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้แล้วครับสองลูกหมอนทอง
เอาอมเกียร์เขายัง สี่ร้อยเท่าไหร่
อันนี้ของพี่เหรอ
ค่ะ
ร้อยสิบบาทอันนี้ขายส่ง ร้อยสิบบาท ร้อยส่งร้อยสิบบาท น่ารักจังอ่ะ
อันนี้อะไร เก่งนี้อะไรอะคะ
อันนี้โลเท่าไหร่
อันนั้นกระดงค่ะ
อ๋อกระดุม
กระดมกิโลเท่าไหร่
กระดงเก้าสิบบาทค่ะ
เหรอ อันนี้ก็กระดุมเหรอ
ใช่ใช่
ฮะ อันนี้เก้าสิบลังนี้เก้าสิบ
โล
อันนี้กับอันนี้เก้าสิบ
กิโลละเก้าสิบ
ค่ะ
อืม
อันนี้แปดสิบ
อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้เก้าสิบ
มันต่างกันยังไงตัวนี้
ก็
ก็ลูกใหญ่กว่ากัน
ลูกเล็กลูกเล็ก
เล็กกว่า
เหรอ
ลูกใหญ่ค่ะ คนละเนื้อ
อันนี้อะไร
กระดงเหมือนกัน
ลองดูตัวนี้ ลองดู กระดุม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  เป็นไง
อืม
เอาไหม
ได้นะ
เอาเอาเอาตั้งเลย
ค่ะ
ครับ สองร้อยเก้า
เก้าสิบเก้าค่ะ
เก้าสิบเก้าสิบเนาะสามลูกแล้ว
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
กีดไหมคะ
กินเลยครับผม เก้าสิบบาท แม่ค้าใจดีลดให้ เก้าสิบบาทได้สามลูกแล้ว ลูกมันน่ารักดีนะ
ลูกน่ารัก
เออแล้วลองชิมหน่อยไม่เคยไม่เคย ไม่เคยชิมกระดุม สองภู
หวานเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันเนื้อน้อย
เหรอ
ใช่ไม่เหมือนมันทอง
ได้สองภู
สามภู
<laughs> สามภูเล็กๆสามภูเล็กเก้าสิบบาทก็โอเคอยู่
โอ้มานั่งไงยัง ยืนท้อง
เออ
ถ้าไม่สุกอะเก็บไว้พรุ่งนี้ได้นะ
เหรอ
ค่ะ
จับจับดู
อันนี้มันกินสุกหน่อยถ้ากรอบๆมันกินไม่ค่อยอร่อย
ไม่ค่อยอร่อยใช่ไหม
ใช่
จับดูโอเคแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใส่ถุงเล็กนี่
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใจกลางอันนี้เขาจะขาย ขายส่งอันนี้ขายส่งนะ อันนี้ขายส่ง อันนี้ขายปลีก ขายปลีก ขายปลีก ขายปลีกขายปลีก
ไม่ได้จ่ายตังค์อย่าง
ชะนีโลละร้อย ชะนีโลละร้อยอ่ะ ร้อยห้าสิบขายส่ง ขายปลีกร้อยแล้วแต่ไซส์แปดสิบมีตำหนิ ร้อยสามสิบก็มี ทุเรียนครับ ตลาดไท เทียบเลยแปดสิบบาท ร้อยยี่ ตลาดไทนะครับผม ร้อยห้าสิบบาทร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยบาท ตำหนิหกสิบแปดสิบแล้วแต่สามลูก ตลาดไท กิโลละร้อยยี่สิบบาทนี่คือบรรยากาศของตลาดไท ขายส่งร้อยห้าสิบร้อยหกสิบแล้วแต่ไซส์กลางใหญ่ นะฮะ ตลาดไทนะครับ ออกคลิปมาฝากหรือท่านผู้ชมจะเข้ามา ดูซื้อทุเรียนก็ ถ้ามาถึงที่ก็ได้ราคาถูกหน่อยแต่ถ้าไปตามรถเล่รถขาย รถเล่ขายก็อาจจะร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ บวกค่าน้ำมันที่เขามารับไปขายต่อ แต่ถ้ามาซื้อในพื้นที่ก็อาจจะได้ร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยบาท แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ลูกที่ลูกค้าเลือกนะฮะ โอเคครับเป็นแนวทางสำหรับผู้ชมสำหรับจะมาซื้อทุเรียน ระหว่างซื้อขายปลีกกับรถเล่ขายกับมาซื้อที่ตลาด ขายโดยตรงจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ